มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ พฤษภ ธาตุดินค่ะ คนตัวเล็กอ่าคนตัวเล็กรูปร่างสันทัด นะคะหรือเป็นบุตรหลานบริวารลูกจ้างของใครเขา นะ เกี่ยวข้องกับ การเงินนะคะ การเงิน การลงทุน การริเริ่ม นะมฤตยูทับลัคนา ตลอดเจ็ดปีเต็ม ก็จะ ลาภผลที่จะได้มา ก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายโรคประจำตัวค่ะ อารมณ์นะผีเข้าผีออกนะคะ แก้ไขได้นะคะด้วยการเริ่มต้นนะเป็นมิตรกับ ผู้คนทั่วไปนะ อ่อนโยนเอาใจใส่ ติดต่อพูดคุย ด้วยมิตรภาพนะคะ คิดว่า เขาก็อยากมีความสุข นะเราก็อยากมีความสุขเช่นกัน ดับ ความทุกข์ด้วยความเพียรนะคะอันนี้ ลาภผลที่จะได้นะลาภไม่ดีหรือไม่ดีก็คือลาภค่ะ ลาภความ คิดจิตฟุ้งซ่านเศร้าหมองนะเปลี่ยนแปลงได้ ปรับทัศนคติชีวิตเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็ พบคู่ นะ ก็ได้พบคู่คนเก่านะคะ คนหน้าตาเครียดหน่อยไม่ค่อย ยิ้มแย้มแจ่มใสไปพบกับคนมีตำหนินะได้แต่งงานก็มีเกณฑ์ไปพบกับคนที่ ผ่านการหย่าร้างมานะคะก็ติดแตกต่างกันทางพื้นเพพื้นเพเชื้อชาติเชื้อชาติศาสนาก็ปรับตัวได้ก็รอดนะไม่ต้องไปคิดมากคิดเยอะค่ะ ลุ้นต่อไปนะคะในเรื่องคู่ค่ะ ปรับตัวเข้าหาได้ก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ไม่ต้องคิดมากคิดเยอะ อดีตที่จบไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปรับตัวค่ะ คนโสดนะคะ ก็ได้ลาภ การเปลี่ยนแปลงชีวิต จากที่เด็กน้อยโตเป็นผู้ใหญ่นะก็ เป็น ผู้ใหญ่ในร่างเด็กมันก็จะ ทะเลาะกับบริวารอะไรใดๆยังไม่เท่ากับทะเลาะกับตนเองนะเอาแต่ใจนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงดีๆแล้วร้าย นี่ก็คือโรคชนิดหนึ่งเนาะ ที่แก้ไขยาก โอกาสที่จะแก้ไขยากนี่ก็ ให้เข้าทางพระธรรมคำสั่งสอนนะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสติ จะทำนำพาให้ชีวิตได้พบกับบริวารนะแข่งอะไรใดๆ นะสิ่งที่จะได้มาเริ่มที่ตนเองค่ะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น กิเลสตัณหาก็อดทนข่มกันไว้ โกรธโมโหขี้ฉุนเฉียวง่าย เป็นตั้งแต่ เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะในเรื่องคู่ก็ผิดหวังนะไม่สมหวัง ก็จบไปนะคะเริ่มต้นใหม่ ชีวิตแก้ไขปัญหาด้วยการเป็นมิตรที่ตนเองนะ ทำร้ายใครไม่เท่าทำร้ายตนเองไม่มีใครทำร้ายเราเท่ากับตัวเราเองนะคะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ นะบริวารนี่ก็ นำพาให้ชีวิตมีการเงิน ได้แต่งงาน อุ่นท้องตั้งครรภ์ก็ได้พบกับพ่อม่ายแม่ม่าย ผ่านความรักผิดหวังมา อุปสรรคปัญหานะไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับคนรักนะเกี่ยวข้องกับตนเองค่ะ นะ เหมือนต้นอ้อลู่ไปตามลมนะคะ อย่า ต้านลม นะไม่ก็ไม่งั้นก็จะต้นไม้ก็จะหักโค่นนะ การเปลี่ยนแปลงนะการแต่งงานก็ได้พบกับ การที่ เข้าหา พระศรีรัตนตรัยได้ลาภจากผู้ใหญ่การเปลี่ยนแปลงก็อยู่ที่ พระธรรมคำสั่งสอนนะมีคำตอบให้ ให้พระธรรมคำสั่งสอนเยียวยารักษา แผลใจนะคะ มฤตยูทับลัคนานะคะ ค่อยๆแก้ไขปัญหาไม่ต้องรีบร้อน เกี่ยวข้องกับ อรินะคะความเจ็บป่วย อุปสรรคปัญหาแก้ไขที่ตนเองค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นโรค คิดฟุ้งซ่านค่ะ เหมือนพระจันทร์ที่หมุถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะยังคิดมากคิดเยอะค่ะเป็นเพียงภาพลวงตา มายาค่ะเราสร้างขึ้นมาเองค่ะ เข้าหาคุณพระศรีรัตนตรัยให้กำลังใจตนเองกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะความเจริญก้าวหน้าก็ได้รับ การส่งเสริมจากคู่ค่ะ ได้ลาภการเปลี่ยนแปลงชีวิต จากผู้ใหญ่ค่ะ Power มีพละกำลังนะคะไม่มีใครทำร้ายเรานะ เราไม่ทำร้ายตัวเราและใครนะคะและ ยินดี มีพลังที่มากมายดูแลญาติมิตรแวดล้อมต่อไปค่ะ New Beginning ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอ Inspiration เกิดแรงบันดาลใจเหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้างค่ะ